มีอะไรมีอะไร
มวยคู่ชิงแชมป์นะครับ
ใจอ่ะ
ไหนมาคอยที่มุมเลยนะครับมวยคู่ชิงแชมป์ ราชศึกฝ่ายแดง จ้าวซันฝ่ายน้ำเงิน ผิวคนละสีนะครับจำง่ายนะครับมวยนี้ผิวคนละสี เอาละครับเตะล่างเตะบนสลับกันไปคนละทีสองที เจ้าซันเตะล่าง อาจจะเตะล่างสลับกันเอาละครับเอาคนละดอก ต่อยหมัดเตะ ครบเครื่องนะครับมวยคู่นี้ครบเครื่องเลยครับ ซ้ายขวาได้ทั้งนั้นเลย จะสันเตะจับป้าบ โดนเข้าไป จะสันต่อยเตะแล้วก็ทีบ สันต่อยหมัดขวา เตะขวา หมดยกที่หนึ่ง เตรียมตัวพร้อมนะครับเตรียมตัวพร้อม ฝ่ายแดงเข้าซันขวัญเงิน ตอนนี้ชกวงในนะครับชกวงใน เบียดกันไปเพื่อกันมาหลุดออกมา แต่สันเตะ ราชาต่อยมา จะสันเตะต่อยมา โดนสวนกลับนะครับเตะไปหน่อย เอาแล้วครับราชาเตะตอบโต้ไปบ้าง ราชาเตะแต่เบาๆราชาเตะวืด เอาเลยครับแต่ตอนเตะเตะทีโอ้ยวิ่งล้มลงไป หมดยกครับหมด ตอนนี้ยกที่3นะครับ ราชาศึกจี้เข้าไป เจ้าซันเตสกัด โดนหมัดโดนแข้ง เจ้าซันที ราชาจี้เข้าไป นะครับแลกคนละดอก ราชาทีพูดไป หมดยก ตอนนี้กรรมการรวบรวมคะแนนนะครับ และก็ชูมือให้เจ้าซันนะครับชนะคะแนนไปนะครับ เอาละครับต่อไปท่านจะได้ชม